ฝากรักของฉันไว้แทนตัวและใจ ฝากไว้ในใจของเธอ ต้องจากกันไกลเมื่อไรจะเจอ
ห้องเต็มหมดแล้วครับ เดี๋ยวห้องนี้อยู่ห้องเดียว แต่ถ้าคุณไม่ชอบเตียงเดี่ยวเนี่ย คุณก็ลากฟูกเนี่ยมาชนกัน สามารถนอนสองคนได้สบายเลยครับ ส่วนเรื่องรถไม่ต้องเป็นห่วง พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะให้คนดูแลให้ รับรองว่าวิ่งป๋อเหมือนเดิมเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นี่กุญแจครับ
งั้น เชิญข้างในดีกว่าครับ
ค่ะ
คุณดาวครับ ถ้าคุณดาวไม่สบายใจอ่ะ ผมไปนอนข้างนอกก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคุณย่าจะเป็นห่วง งั้น เดี๋ยวดาวขอตัวไปบอกคุณย่าก่อนนะคะ คุณย่าเหรอคะ
เออดาวอยู่ที่ไหนอะ
ดาวกำลังจะกลับอะค่ะแต่ว่าพอดีรถเสีย ดาวคงจะต้องค้างแถวๆนี้ค่ะ
ค้างคืนเลยเหรอลูก
ค่ะ แต่ว่าคุณย่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าดาวจะรีบกลับค่ะ
จ้าจ้าดูแลตัวเองนะลูกนะ
ค่ะ
คุณย่าว่าอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะคุณย่าไม่ได้ว่าอะไร งั้นเดี๋ยวดาวขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ
โอเคครับ
ต่อไป ถ้าลูกจริงจังกับสัน ตาก็คงจะเป็นคนนอก ไม่มีความสำคัญอะไร
ตาคุณคิดมากอีกแล้ว
จะไม่ให้คิดได้ไงล่ะคะ แค่นี้ลูกก็ไม่ได้รักตาละ อาจจะเป็นเพ่อลูกเห็นตาเป็นคนอื่น ทะเบียนสมรสก็ไม่มี
โธ่ตามันก็แค่ทะเบียนสมรสน่ะ
ไม่ใช่แค่หรอกนะคะ ที่ลูกไม่เคารพตา ก็เพราะอาจจะเห็นคุณไม่จริงจังกับตา เห็นตาเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งของคุณ
เอาล่ะถ้าเรื่องนี้ทำให้ตาไม่สบายใจพรุ่งนี้เราไปที่สำนักงานเขตกันเลย
จริงเหรอคะคุณ
จริงสิ
แล้วถ้าลูกโกรธล่ะคะ
คุณน่ะอยู่กับผมมานานลูกต้องเข้าใจว่าผมรักและก็จริงจังกับคุณ ลูกต้องเข้าใจว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่ครอบครัวเราจะอยู่กันแบบสมบูรณ์สักที
ขอบคุณมากค่ะคุณราม ตารักคุณมากที่สุดเลยค่ะ
คุณรามคะ คุณรามคะ
มีอะไรเหรอน้อง
ผู้กองเดชพงษ์มาขอพบค่ะ บอกว่ามีความคืบหน้าเรื่องนายชาติชาย
สวัสดีครับคุณรามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผู้กองมีอะไรคืบหน้าเหรอครับ
สายของเรารายงานว่าพบนายชาติชายเข้าออกในบริเวณบ้านของท่านครับ
ฮะ
งั้นผมขอตรวจค้นบ้านหน่อยนะครับ
เชิญครับผู้กอง
ขอบคุณครับ ไปหมด
คุณดาว
ตุ๊กแกอยู่ตรงนั้นนะคะตัวประหลาด
ไม่ต้องตกใจนะคุณดาวแค่ตุ๊กแกเองครับ
ดาวไม่ชอบตุ๊กแกตัว
คุณดาวไม่ต้องกลัวหรอกครับแค่ตุ๊กแกเองครับไม่ทำอะไรหรอก ผมรักคุณดาวนะครับ
ดาวก็รักหมอค่ะ
ชายคนหนึ่ง กับใจดวงหนึ่ง ที่ต้องทนเดียวดายและอ่อนล้ายังเคยนอน หลับไปกับน้ำตา วันเวลาทำลายหัวใจฉัน นั่นคือเรื่องราวก่อนที่เธอจะเดินเข้ามา ใจดวงหนึ่ง จากหญิงคนหนึ่ง เข้ามาทำให้ใจ ที่อ่อนล้าไม่ต้องทน กับวันที่แล้วมา กำลังใจจากเธอนั้นมีค่า รักที่ให้มา
นี่มันอะไรกันเนี่ย
หมอกล้อง ขอดาวแต่งงานค่ะ
อะไรนะคุณมุทิตา
ก็ตำรวจตามล่าแกถึงที่นี่สิรอฉันที่เดิม ฉันจะเอาเงินไปให้แก
ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ เรามาสร้างความทรงจำที่ดีต่อกันเถอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ ช่อง 8 ทุกๆคนนะคะ แก้วจริญญาค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนสามารถติดตามนะคะ ดูละครย้อนหลังครบทุกตอนได้ทาง YouTube ช่อง 8 นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ
หนึ่งชีวิตของฉันเพื่อเธอคนเดียวจะเป็นจะตายฉันยอมพร้อมทำทุกอย่างเพื่อรักและดูแลเธอ เกิดอะไร ก็ตาม ไม่มีวันทิ้งเธอ และจะรักเธอไปอย่างนี้จนตายถึงนาที หนึ่งชีวิตของฉันเพื่อเธอคนเดียวจะเป็นจะตายฉันยอมพร้อมทำทุกอย่างเพื่อรักและดูแลเธอ เกิดอะไร ก็ตาม ไม่มีวันทิ้งเธอ และจะรักเธอไปอย่างนี้จนตายถึงนาที หนึ่งชีวิตของฉันเพื่อเธอคนเดียวจะเป็นจะตายฉันยอมพร้อมทำทุกอย่างเพื่อรักและดูแลเธอ เกิดอะไร ก็ตาม ไม่มีวันทิ้งเธอ และจะรักเธอไปอย่างนี้จนตายถึงนาที